สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องปูเป้อยากจะมาบอกต่อเรื่องน้ำหอมนะคะ ว่าผู้ชายใช้น้ำหอมกลิ่นไหนแบบเฮ้ยทำให้แบบผู้หญิงรักผู้หญิงหลงแบบตอบตามแบบคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาอยากให้น้องปูเป้แบบแนะนำน้ำหอมแล้วจะบอกเลยว่า อันนี้คือจากประสบการณ์ของผู้ดมจริงใช้จริง แล้วก็เจอมาจริงนะคะ ทุกคนจะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้คือทุกคนจะบอกว่าหอมมากเป็นกลิ่น Cool Man PB แล้วบอกเลยคือแบบสาวติดแน่นอนทุกคนคือแบบ อันนี้คือหอมแบบเป็นผู้ชายแบบเจ้าเสน่ห์มันจะแนวกลิ่นแบบว่าหอมแบบสปอร์ตสปอร์ตดูเป็นคนที่แบบสะอาดดูแลตัวเอง แล้วก็แบบแฝงไปด้วยแบบความแบบเฮ้ยผู้ชายที่แบบน่าเข้าหาดูอบอุ่นดูแบบ คือมันหอมมันหอมดึงดูดผู้หญิงมากๆ ดึงดูดเป้มากๆ ทุกคนคือบอกเลยว่าผู้ชายคนไหนฉีดเนี่ยคือแบบ อยากจะถามเลยว่า เอ้ย พี่คะแบบมีแฟนหรือยังคืออะไรแบบ คือมันหอมจริงๆกลิ่นตัวเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆ แล้วถ้าแบบผู้ชายคนนั้นตัวหอมคือบอกเลยว่า อันเนี้ยคือแบบได้แบบคะแนนคือแบบจะเต็มร้อยเลย อันนี้คือแบบบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบผู้ชายแบบตัวหอมมากๆ โดยเฉพาะถ้าใช้น้ำหอมน้องปูเป้นะคะ รับรองว่ายิ่งมีเสน่ห์นะคะ ทุกคนกลิ่นนี้หอมมากราคาถูกมากด้วยค่ะพี่ๆ630 บาทนะคะ บอกเลยว่าหัวเชื้อเน้นๆ หอมมากติดทนนานมากแบบ สาวหลงเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ น้ำหอมน้องปูเป้มีทั้งกลิ่นของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ แล้วกลิ่นที่แนะนำเดี๋ยวจะแนะนำทางแชทเลยนะคะ พี่ๆคือหอมแล้วติดทนมากแล้วแบบหอมแบบสาวรักสาวหลงเลยนะคะ พี่ๆบ๊ายบายใครจะสั่งน้ำหอมสนใจพิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องปูเป้จะตอบกับคอมเมนต์แล้วก็แชทหรือว่าถ้าใครกดแชทมาได้แบบอยากสั่งด่วนเลย พี่ๆก็ทักแชทเพจเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งน้ำหอมนะคะ หอมมากๆเลยทุกคน บ๊ายบาย